สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปวีณ์สุดา ปิ่นแก้ว ชื่อเล่นชื่อเป้ย อยู่ชั้น ป.1/1 วันนี้หนูจะมาสอบอ่าน RT ให้ฟังค่ะ กิ่งแก้วมีสัตว์เลี้ยงแสนรู้อยู่หนึ่งตัว ชื่อเจ้าดำเป็นหมาตัวเล็ก ซุกซนมาก มีขนยาวสีดำนุ่มฟูน่ารักน่ากอด ทุกเช้าวันหยุดเขากับพี่ให้อาหารแล้วจะพาไปวิ่งเล่นรอบสวนหลังบ้าน ทันใดนั้น เสียงเห่าดังมาแต่ไกล ทำให้ตกใจรีบตามไปดูทันที พบลูกนกตกอยู่ใต้ต้นไม้ จึงเรียกคุณพ่อเพื่อช่วยให้มันรอดปลอดภัยจากสัตว์ร้ายทุกคนรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมกันทำความดี ขอบคุณค่ะ